อืม โอ้ยมาแล้วฮะมาแล้ว มาแล้วครับไป
อีสานเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดนก็อาลัยแสนเมื่อจำต้องพรากบ้านมา ร่อนเร่พเนจรไป เหมือนนกไพรเมื่อไรพงพนา ไม่ได้จับไทย
ครับก็กราบสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับเยาฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่หมายน้องเบนนะครับผม
เลยไป
นะครับหมายน้องเบนนี้ก็ตั้งอยู่ตำบลกุศเหลานะครับผม อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับถ้านานาท่านไหนมานะครับก็ ตั้ง จี พี อาร์ เอส มาเลยนะครับบอกว่าพิมพ์ว่า หนองตะโนดนะครับมันจะขึ้นหนองตะโนดนะครับผมตั้งอยู่ตำบลกุศเหลานะครับหมายนี้นะครับผมนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาเล่นนะครับระยะสามนะครับเป็นสไตล์ balance นะครับผมนะครับ เป็นสไตล์ balance นะครับแต่ขอเล็กๆนะครับผม ทุ่นที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น นะครับ ขนเม่นเหมือนเดิมนะครับผม นะครับหมายใหม่นะครับผมก็จะลองเล่นเป็น balance ดูนะครับว่าปลามันจะกินยังไงนะครับผมนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับอากาศเย็นมากนะครับตอนนี้นะครับ อากาศเย็นแล้วก็ครึ้มๆนะครับผม มันจะเป็นยังไงนะครับจะทำงานไหมนะครับเหยื่อ king size วันนี้นะครับ <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับทุ่นนะครับผมขนเม่นนะครับดอกละหนึ่งร้อยบาทไม่ว่าจะเป็นชุดนะครับหรือว่าจะเป็นดอกสายเหมานะครับก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมดอกละหนึ่งร้อยบาทชุดละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผม ยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ไปรับชมกันเลยครับ จะมีอาการให้เห็นหรือเปล่านะครับ ก็จะลองตกเป็น balance ดูก่อนนะครับผม หาปลานะครับ เพราะว่าเป็นไม้ใหม่นะครับผม มีอาการแล้วนะครับ ปลามาซอยเหยื่อแล้ว ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ ซอยแล้วก็หายนะครับ นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นไม้ตายแล้วนะครับผมนะครับ เปลี่ยนมาเป็นไม้ตายแล้วนะครับ เฮ้ย คือมีจิรีแท้นอ บุญบานเฮานี่เนาะ <laughs> นี่แหละครับ ไม้ธรรมชาตินะครับ อืม โอ้ยมาแล้วฮะมาแล้ว มาแล้วครับปลาอีไทยฮะ <laughs> ใสสวยฮะปลาอีไทยนะฮะ โอ้ แก้วครับแก้ว ตามกันต่อนะฮะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม <laughs> หลอดแถวแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย มาเมื่อยแท้เนาะ โอ้ย กูบ่ได้จับคันเลยวะ ยกแล้วครับนั่น นั่น มาแล้ว มาแล้วฮะ กระมังไซส์สวยๆนะฮะ อ้าว กระมังนะครับกระมัง นะครับปลามากินไม้ตายนะครับผม โอ้ย ตาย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  อือ อือ เอา ไอ้ ปลาเก้งครับปลาเก้ง กำลังอีกแล้วนะครับกำลังอีกแล้วนะฮะ สวยๆครับสวยๆ อือ เอ้ยเอ้ย อู้หู แก้วครับแก้ว ปลาหมอตะกับนะครับบ้านข่อยเอิ่นปลากาครับ <laughs> ยังปูแสน แมน ตามกันไปเรื่อยๆนะครับ นั่น มาอีกแล้ว ปลาขาวเล็กนะฮะ นะครับ ก็เงียบมาประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะครับผมนะครับ ไม่มีปลาเข้ามาเลยนะครับผมนะครับ ปลากินนานๆเข้าทีนะครับผม นานๆจะมาเข้าทีนะครับผมยังไงก็ไปชมผลงานกันนะครับผมนะครับ ดูนะครับผลงานกันนะครับ ผลงานขวัญใจปลาเล็ก นะครับ ก็พอได้ทำกับข้าวอยู่นะครับผมนะครับ นี่นะครับ <laughs> ไซส์สวยๆอยู่ครับ นะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเยาฟิชชิ่งนะครับขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ